สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าชาวสัปเหร่อ
เรื่องนี้ เป็นอีกเรื่องนะครับจากคุณบัวแก้ว จำปาทรัพย์ครับ คุณบัวแก้วแกเล่าว่า เมื่อก่อนสามีของเธอรับราชการอยู่ที่กรมป่าไม้นะครับ ปัจจุบันเกษียณมาหลายปีแล้ว แกเล่าว่าสมัยก่อน แกต้องตามสามีไปตลอด สามีไปประจำอยู่ตามหน่วยป้องกันรักษาป่า ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ในป่านั่นแหละนะครับ บ้านพักก็เก่าและทรุดโทรมมาก ครั้งหนึ่ง แกเล่าว่าสามีต้องย้ายไปประจำหน่วยป้องกัน รักษาป่าแห่งหนึ่งอยู่ทางภาคใต้นะครับ หน่วยนี้ อยู่ทางขึ้นเขา ไกลจากตัวจังหวัด ราวๆ20 กว่ากิโลนะครับอยู่ริมถนน ซึ่งข้างหน้าหน่วยเป็นทางโค้งหักศอก เธอเล่าว่า ย้ายมาวันแรกก็เดินดูรอบๆหน่วย แล้วไปสะดุดตากับเศษซาก ชิ้นส่วนรถนาชนิด มีหญ้าปกคลุมเต็มไปหมด คะเนด้วยสายตาคงถูกทิ้งมานานหลายปีแล้วล่ะ ที่นี่มี ลูกจ้างชั่วคราว และข้าราชการประจำอยู่ กลางคืนจะมีเฝ้าเวรสำนักงานหนึ่งคน ดิฉันมาอยู่วันแรกก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเลยเพราะได้ข่าวมาก่อนว่าที่เนี่ยผีดุ ตอนค่ำๆก่อนนอนดิฉันจะสวดมนต์ทุกคืน เช้าก็ไปใส่บาตรกรวดน้ำ วันพระก็ไปวัด ตรงทางขึ้นเขาเสมอ สามีดิฉันไม่ค่อยอยู่ ไปราชการบ่อย ดิฉันอยู่กับลูกสาวเล็กๆ2 คน ดิฉันไหว้พระ บอกตลอดเลยว่าอย่ามาให้เห็นนะถ้ามาก็ขอให้มาดีๆบ้านที่ดิฉันอยู่เป็นบ้านไม้มี2 ชั้น ดิฉันมักจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดตลอด แต่พอเปิดออกมาดูก็ไม่มีใคร ตอนแรกกลัว แต่ตอนหลังชินแล้ว คิดแต่ว่าเขามาดูแลปกป้องเราเพราะเราทำบุญกรวดน้ำให้ตลอด เวลาเขามาจะมีสัญญาณมาก่อนทุกครั้งนะครับ คือจิ้งจกทั้งบ้านจะพร้อมใจกันร้องเซ็งแซ่ไปหมด สักพักก็จะมีเสียงคนเดินขึ้นบันไดตามมา เสียงสยองมาก ดังเอียดอาดเอียดอาด ช้าๆเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องของดิฉันนี่แหละค่ะ สักพักก็เดินลงไป สักพักก็เดินขึ้นมาใหม่อยู่แบบนี้ ซึ่งเราสังเกตได้ว่าจะมาเฉพาะวันโกนเท่านั้น ถัดจากบ้านพักเรามีบ้าน2ชั้นอีกหลัง ถัดไปสุดท้ายอยู่ติดเชิงเขา จะเป็นเรือนไม้ห้องแถว มีประมาณ10ห้อง เป็นเรือนของลูกจ้างชั่วคราว และครอบครัว ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆ ก็เห็นอยู่กันเต็ม ไปไปมาๆย้ายกลับไปอยู่บ้านของตัวเองหมด ส่วนข้าราชการประจำที่พักที่นี่ พอเย็นวันศุกร์เขาก็บอกกลับบ้านกันหมด มาอีกทีก็วันจันทร์โน่นละค่ะ เราเลยต้องอยู่กับลูกสาว2คน และเวรที่มาเฝ้าสำนักอีกคนเท่านั้นนะคะ และแล้วคืนหนึ่ง เวรที่เฝ้าสำนักงาน วิ่งมาทุบประตูหน้าห้องดิฉัน ตะโกนเรียกเสียงดังโวยวายโวกเวก เจ๊เจ๊เจ๊เปิดประตูให้ผมหน่อย ดิฉันก็ตกใจ รีบอุ้มลูกลงมาเปิดประตูให้ ก็ถามว่ามีอะไร เขาบอกว่าผีหลอกผีหลอกผีหลอก แล้วนั่งตัวสั่น ดิฉันบอกให้ค่อยๆเล่า เขาก็เล่าว่า ตอนนอนอยู่ มีผู้ชาย3คนมาเคาะประตูสำนักงาน ตอนแรกคิดว่าคงมาถามทางหรืออะไร ก็มองผ่านกระจกไป แต่กลับไม่เห็นมีรถสักคัน แล้วมากันยังไง เลยไม่ได้เปิดให้ พอสังเกตดีๆ ผู้ชาย3คนนี้รองเท้าไม่ใส่ เสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนเกิดอุบัติเหตุมา ร่างกายก็มีแต่ร่องรอยบาดเจ็บ พอเพ่งดูดีๆอีก เฮ้ย นี่มันไม่ใช่หน้าคนแล้ว เขียวชีดขนาดนั้น ทีนี้แกเลยเปิดประตูหลัง วิ่งหนีมาทุบประตูหน้าบ้านของดิฉันนี่แหละค่ะ บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังอีก เกริ่นมาแค่ว่าคนที่มาเข้าเวรเจอกันเกือบทุกคน แต่ก็เพิ่งเจอนี่แหละ จะมาหลากหลายรูปแบบเลย สรุปคืนนั้นแกก็ไม่กล้ากลับไปนอนสำนักงาน ขอนอนที่ระเบียงบ้านหน้าห้องของดิฉัน และหลังจากนั้นมา ถ้าเป็นเวรของแก แกจะไปขอแฟนของดิฉันบอก ขอหัวหน้าสงสารผมเถอะ ผมกลัว แฟนดิฉันก็คนกลัวผีเลยอนุญาตให้แกมา แกยังบอกอีกว่า ถ้าหัวหน้ากับเจ๊ย้ายอ่ะ ผมขอลาออก สรุปพอหลายเดือนต่อมาเราย้าย แกก็ลาออกจริงๆ แกว่าที่นั่นน่ะเฮี้ยน แกยอมลาออกดีกว่า วันหนึ่ง สามีพาเรากับลูกไปเยี่ยมย่า ไปค้างหนึ่งคืน พอกลับมาตอนสายๆเห็นคนในสำนักงานจับกลุ่มคุยกันอยู่ เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกจ้างที่มาเข้าเวรเมื่อคืนนี้เราว่า เมื่อคืนมาเข้าเวร พาแฟนมานอนด้วย ตกดึกประมาณตี 3แฟนก็ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เห็นรถกระบะ ขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน มีทั้งคนแก่ ลูกเล็กเด็กแดง จูงกันลงมาจากรถ มายืนอยู่หน้าบ้านของดิฉันนี่แหละค่ะ ก็คือบ้านพักของดิฉันเองนี่แหละค่ะ เต็มไปหมด พอตอนตี 5แฟนเขาก็ปลุก พี่พี่พี่ ตื่นตื่นไปต้มน้ำชากาแฟเถอะ เมื่อคืนนี้หัวหน้าพี่กลับมาแล้ว พาญาติพี่น้องมาเต็มไปหมดเลย เผื่อหัวหน้าจะต้องการอะไร แกก็รีบตื่นแล้วบอกแฟนว่า ไม่เห็นรถหัวหน้าเลย แฟนแกก็ยืนยันว่ากลับมาแล้วจริงๆ แกเลยไปดูที่หน้าบ้านแล้ว แต่ตอนนั้น บ้านเรายังล็อกแม่กุญแจอยู่เลย แกเลยเดินกลับมาบอกแฟนแกว่า ไม่มีใครมาสักหน่อย กุญแจยังคล้องอยู่เลย แฟนแกไม่เชื่อ เลยเดินมาดูที่หน้าบ้านของดิฉัน ปรากฏว่าแม่กุญแจยังแขวนอยู่จริงๆ ทีนี้แฟนแกสติแตกเลย แสดงว่าที่เห็นน่ะ ไม่ใช่คน แกเลยชี้ไปที่กองซากรถข้างๆหน่วยบอกว่า วันดีคืนดีก็ออกมาหลอกซะแล้ว เพราะสมัยก่อนถนนสายนี้ขึ้นเขาแล้วถึงตัวจังหวัดมีอยู่สายเดียว แล้วทางคดเคี้ยวมากๆ หน้าหน่วยเป็นโค้งหักศอก รถมาเทกระจาดตายเยอะมากตรงหน้าหน่วยเนี่ย และมีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่อีกว่า รถทุกคันที่มาคว่ำตรงนี้ คนที่รอดตายต่างเล่าตรงกันอย่างประหลาดว่า เห็นงูตัวใหญ่มากๆ นอนพาดถนนตรงทางโค้ง เลยทำให้คนขับ เหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถคว่ำเสียหลัก คนงานยังเล่าให้ฟังอีกว่า ข้าราชการคนก่อนๆก็โดนมาแล้ว กลางดึกมีฝรั่งสองผัวเมียเดินมาเคาะสำนักงาน ไม่ใส่รองเท้า เนื้อตัวมอมแมม มาขอความช่วยเหลือ เขาเลยบอกให้นั่งรอ เดี๋ยวไปตามคนมาช่วย พอกลับมาอีกที ฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้ก็หายไปแล้ว และอีกครั้งที่ดังมากก็คือ ฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้มายืนโบกรถที่ทางโค้งหน้าหน่วยกลางดึก รถกระบะผ่านมารับขึ้นรถนั่งท้ายกระบะ พอถึงตัวจังหวัดจอดรถกลับไม่มีฝรั่งสองผัวเมียแล้ว วันรุ่งขึ้น ผู้ชายเจ้าของกระบะขับรถเข้ามาที่หน่วยแล้วมาเล่าให้ฟัง ว่ารับฝรั่งไปจากหน้าหน่วยเนี่ย แต่อยู่ๆก็หายไปเฉยเลย คนงานเก่าๆที่อยู่ที่นี่ มานานเลยเล่าว่าฝรั่งสองผัวเมียเนี่ยรถคว่ำตายมาหลายปีแล้ว และยังพาไปดูซากรถจี๊ปข้างๆหน่วย พวกเขาคงไปไหนไม่ได้ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว พวกเขาคงกลับบ้านไม่ถูก น่าสงสาร ส่วนมากคนงานที่เข้ามาเข้าเวรจะเห็นกันเกือบทุกคน ถ้าดึกๆเห็นคนอุ้มลูกจูงหลานเดินเข้ามาไม่ต้องไปทัก เขาคงไปไหนไม่ได้ ตอนนั้นที่ดิฉันมองกองซากรถข้างหน่วยทีไรก็สยองทุกที ได้แต่กรวดน้ำให้ และภาวนาว่า ไปให้คนอื่นเห็นเถอะอย่ามาให้เห็นเลย และดิฉันก็ไม่เคยเห็นเลยจริงๆ ตลอดเกือบปีที่สามีรับราชการอยู่ที่นั่น